ที่จริงนายคนนี้เขาก็เป็นคนดีนี่หว่า
เป็นยังไงบ้างคะคุณเพชรจับขโมยได้ไหมคะ
จับหัวขโมยเรียบร้อยแล้วครับ ส่วนผมก็ส่งหัวขโมยไปให้กับตำรวจเรียบร้อยแล้วครับคุณเลยานี่กระเป๋าของคุณครับ
ขอบคุณมากๆนะคะที่ช่วยเหลือฉัน กระเป๋าใบนี้มีแต่เอกสารสำคัญของนักเรียนทั้งนั้นเลยค่ะ
ครูเลยาครับ ผมพอจะดูออกนะครับ ว่าครูเลยาน่าจะเป็นคนที่จิตใจดีและก็น่าจะเป็นที่รักของเด็กๆนักเรียนทุกคน ใช่ไหมครับ
ไม่ขนาดนั้นหรอกค่ะแต่เลยาคิดว่านักเรียนจะดีได้เนี่ย ก็ต้องเริ่มจากคุณครูที่คอยพร่ำสอนก่อนนะคะ เออแล้วคุณเพชรเป็นอะไรหรือเปล่าคะ
ผมไม่เป็นไรหรอกครับ แต่ผมเสียดายกระเป๋าใบนั้นนะครับพอดีมันมีทุนการศึกษาที่จะไปบริจาคให้กับนักเรียนนะครับ
ฮะ ทำไมคุณเพิ่งมาบอกตอนนี้ล่ะมันเรื่องสำคัญเลยนะคุณรีบโทรแจ้งตำรวจเลยนะ
ได้เลยครับ
เดี๋ยวค่ะกระเป๋าใบนี้หรือเปล่าคะที่พวกคุณกำลังตามหากันอยู่อะ
เร็วๆ
ใช่เลยครับ กระเป๋าใบนี้แหละครับ นี่ คุณเจอกระเป๋าใบนี้เหรอครับ
ฉันเป็นคนเอามาเองแหละค่ะ
หรือว่าคุณเป็นขโมยคุณขโมยกระเป๋าใบนี้ใช่ไหมครับ โทรศัพท์มาโทรแจ้งความ
เอ่อไม่ต้องแจ้งหรอกค่ะ เพราะว่าฉันนี่แหละที่เป็นตำรวจ
ฮะ ตำรวจ
แล้วคุณอ่ะเอากระเป๋าของคุณเพชรไปทำไมล่ะคะ
ก็ฉันคิดว่าเขาเป็นขโมยนะสิคะ
โอ้โห ได้เยอะกว่าครั้งที่แล้วอีกนะเนี่ย
มันต้องไปขโมยของใครเข้ามาแน่ๆเลย ไม่ได้การแล้ว เอาไงดีอะคราวเนี้ย ยังไงฉันก็ขอโทษพวกคุณสองคนด้วยนะคะที่ทำให้เหตุการณ์มันบานปลายแบบเนี้ย
อ๋อไม่เป็นไรหรอกครับ แต่ก็โชคดีนะครับที่มันไม่ได้เป็นแบบนั้นน่ะแต่นายของผมอ่ะเตรียมเงินก้อนนี้ไว้เพื่อเป็นทุนการศึกษาไปบริจาคให้กับเด็กนักเรียนเพื่อให้เด็กนักเรียนได้ตามหาความฝันนะครับ
คุณเนี่ยเป็นคนดีจริงๆเลยนะคะ ถ้าสังคมของเรามีคนดีๆแบบนี้ อนาคตของชาติต้องดีแน่นอนเลยค่ะ
นั่นสิคะ นักเรียนเนี่ยล้วนแล้วเป็นอนาคตของชาตินะคะถ้าได้รับโอกาสดีๆ ฉันเชื่อว่านักเรียนจะไขว่คว้าแล้วก็ทำให้มันได้ดีที่สุดแน่นอนค่ะ
อ๋อผมก็เชื่อแบบนั้นนะครับแต่เดี๋ยวก่อนนะครับ เงินที่เตรียมบริจาคอะอยู่ในกระเป๋าใบนี้ครับ
ขอบคุณนะคะที่มอบโอกาสให้กับคนที่ควรได้รับโอกาสค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
ขอบคุณพี่เขาสิ พี่เขามอบทุนการศึกษาให้เราแล้วก็เพื่อนๆด้วยนะ
ขอบคุณพวกพี่มากเลยนะคะ เออหนูและเพื่อนสัญญาว่าจะตั้งใจเรียนให้ดี แล้วก็จะเป็นคนดีของสังคมค่ะ
ดีแล้วครับ ต่อไปเนี้ยหนูตั้งใจเรียนเพื่ออนาคตที่ดีของหนูนะอ๋อและก็อย่าลืมเดินตามความฝันของหนูนะ ผมว่าเด็กคนนี้โตขึ้นไป จะต้องเป็นแบบอย่างที่ดีแน่ๆเลยครับ
ก็เขามีตัวอย่างที่ดีไงคะ โตขึ้นเขาจะต้องเป็นผู้ใหญ่ที่ดีแน่นอนค่ะ
เพียงแค่มอบโอกาสให้กับคนที่ควรได้รับ มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ในสังคม